ค่ะพี่น้อง เช้านี้พ้อกับต้มปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ใส่มดแดง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้ามดแดงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พู้นมันฮ้อนหลายพี่น้อง มา มา มากินนำกัน ปลาค่อใหญ่เบิ่งเด้อ เอ้ย พี่น้อง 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 สุดยอด สุดยอดอีหลีวะ มากินเด้อจ้ะ มากินนำกันหั่นนะ บีปลาค่อพุ่นนะเบิ่ง ต้มปลาค่อใหญ่ใส่ไข่มดแดง พี่น้องเอ้ย มา มากินนำกันเด้อจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าอยากนำบ่ ปลาค่อใหญ่ ต้มใส่มดแดง อีสานบ้านเฮา บ้านๆ อีหลีพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งเนาะ ปลาต้มใส่มดแดงพี่น้อง นะ มา มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดง